ก่อนครับรับชมคลิปนะก็ฝากขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่ทุกท่านด้วยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับใครที่สนใจเป็นผู้สนับสนุนช่องเรานะครับก็สามารถเลื่อนไปใต้คลิปแล้วก็กดปุ่มสมัครได้เลยนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับโอเคก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกคนนะครับมาวันนี้มันก็อัปเดตสักทีนะรอมาอย่างยาวนานสำหรับอีเวนต์ลูกอมดาวมันก็เปลี่ยนอีเวนต์ใหม่แล้วหูตัวอะไรน่ารักจังมันชื่อว่าอะไรเนี่ยอัปเดตตัวละครครับ ตัวล้มละลายท็อปโอ้โหมันเขียนว่าท็อปด้วยนะเฮ้ยทำไมตัวนี้ไม่ค่อยจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่เดทนั่นแหละหรือมันคืออะไรนะครับ อีโวนะครับลิลลี่ลองก้าโอ้โหชื่อมันโอ้โหมีคอร์สด้วยโอ้โหสวยมาก โอ้โหรออะไรล่ะครับไม่ใช่ ID หลักเรานะครับแต่กูเติมดีไหมเนี่ยโอ้โหสวยพอๆกับซัมเมอร์เลยนะครับ การ์ดสวยขนาดนี้ไม่จัดได้ไงครับแต่มาดูความสามารถการ์ดที่มันโหดแค่ไหนนะแป๊บหนึ่ง ขอดูความสามารถการ์ดก่อนเลยนะครับเป็นการ์ดที่ น่าจะต้อนรับวาเลนไทน์นะรู้สึกว่าตัวนี้ผมไม่เคยเห็นไม่ได้เห็นข่าวไม่ได้อะไรกับมันทั้งนั้นครับมาได้ไงไม่รู้นะตัวนี้ก็เอ้าทำไมมีจี้ไอ้นี่ด้วยลิงก์มีจี้ลิงก์มาด้วยเหรอมีคอร์สมีจี้ลิงก์ด้วยโหเกม โอ้โหแจกอั่งเปาทีมงานปีใหม่เหรอครับเอ้ยตรุษจีนเหรอครับ เติมหนักแน่นอนครับไหนมาดูความสามารถก่อนเราจะอ่าน EVO ก่อนนะครับ ก็เมื่อเริ่ม turn นะครับโอกาส 70% เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าไปด้านหน้า8ช่องนะครับ ก็มีแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วก็ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ของฉันรับ 120% ของค่าก่อสร้างและ 70% นำสิ่งติดตั้งนักอัญเชิญออกภายในแถวและสาบหุ่นกระบอกโอ้ยมีสาบ70สไลด์ไปสาบเลยเหรอ ใส่คู่กับรองเท้า Dimension สินะ โอ้มีสาบเอ้า skill มีแค่นี้เหรอ2 skill โอ้ แอบน้อยไปนะ แล้วก็เมื่อตก landmark ของฉันโอกาส 70% จ่าย 70% ของค่าผ่านทางพื้นฐานนะครับและสุ่มเรียกและกักขังฟองสบู่ก็มีบัตรเชิญฟองสบู่นะครับถ้าเชิญมาติดฟองสบู่ 100% แล้วเนี่ยมันเขียนทรงนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็เมื่อตก landmark ของฉันหรือก่อสร้างโอกาส 40% ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่น้ำแข็ง เฮ้ยเหมือนไอ้ Black Winter ป่าวะ ใช่ไหม เอฟเฟกต์พื้นที่น้ำแข็ง ในหนึ่งพื้นที่ว่างใกล้เคียงครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันเพิ่มค่าบันทาง 150% โหทำไม skill ดูแบบ โอ้โหทำไมตัวน่ารักมันทำ skill มายำอย่างงี้วะ เหมือนจะโหดมีสาบ ต้องพึ่งจี้แบบเยอะอยู่นะครับ มีโจมตีเดียวก็คือบัตรเชิญ และเอฟเฟกต์พื้นที่น้ำแข็งนี่เหมือนจะไม่ค่อยทำอะไรเขาได้มากนะครับ เพราะว่าผมเองก็ยังไม่เคยลองใช้พื้นที่น้ำแข็งไงว่ามันดีแค่ไหนนะครับ มันจะทำให้ศัตรูแบบสู้ไม่ได้แค่ไหน แบบตำนานนี่ 90% เหรอโหเยอะเนี่ย สไลด์ไปแล้วโอกาส 80% โห เพิ่มเปอร์เซ็นต์เยอะอยู่นะสาบหุ่นกระบอก 80 เลยนะเว้ย โหติดสาบเยอะนะ อันนี้ 75% เชิญนะครับ แล้ว 60% น้ำแข็งโหแบบตำนานโหเพิ่มค่าประทาง 200% เป็นสายล้มที่ skill น้อยไปหน่อยนะครับแต่ skill ก็พอเล่นได้ไม่ถึงกับกาก โอ้โหเสียดายว่ะตัวมันน่ารักน่ารักนะครับผมนึกว่าจะแบบโหดเบิ่มเบลอนะครับ มาแต่ไม่เป็นไรดีแล้วจะได้ไม่ต้องทำยากนะครับ เดี๋ยวมันเหมือนมันมีคอร์สมาขายด้วยเนี่ยเดี๋ยวดูคอร์สก่อนคอร์สสวยมากนะครับ นี่ไง Limited Edition นะครับอัญมณี costume ของลิลลี่ลองก้านะครับอ่านถูกไหมเนี่ยลิลลี่ลองก้าชื่อมันนะก็ชื่อก็ดูดีนะครับ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างโดยตรงโอกาส 90 จัดโอลิมปิก โอ้โหนี่คอร์สนะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเกมโอ้โหเอางี้ใช่ปะ โอ้โห เกมมันเอางี้เลยครับบังคับเติมปะเนี่ย ของโหดมันอยู่ที่คอร์สจัดโอลิมปิกและดูด4ช่องหน้าหลัง โอ้โห ไม่เติมนี่คือเติมไม่เติมกับนี่คนละเรื่องเลยนะครับ เติมคอร์สกับไม่เติมคอร์สนี่คนละเรื่องเลยนะ โอ้โหมีโอลิมปิก คอร์สโอลิมปิก คุณพระ โอ้ผมว่าของฮิลดานี่ว่าบังคับเติมหนักเลยนะเพราะว่าฮิลดามันเล่นได้ด้วยคอร์สเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันครับเล่นได้ด้วยคอร์ส ผมก็ว่าอยู่มันมีแค่บัตรเชิญจะไปทำอะไรเขาวะโอ้คอร์สมันคือดูดโอลิมปิกนี่เอง โอ้โหสไลด์ดูด โอ้โหดูดสาบแถวด้วย โอ้ถ้าเติมคอร์สมันโหดอยู่นะ เติมคอร์สมันโหดอยู่นะ คุยเอาไงดีวะ แล้วเว้นมันให้ทำอะไรบ้างเนี่ยเอ้ยมันมีจี้ลิงก์ด้วยเนี่ยลืมอ่านจี้ลิงก์เลย มันให้ทำอะไรวะ จี้ลิงก์ ทุกอากาศการทอยนะครับ 45% ชาร์จโลซูเปอร์อุ้ยมีโลซูเปอร์อุ้ยบังคับเติมอีกแล้วอุ้ยบังคับเติมจี้ลิงก์อีกแล้วเกม โอ้โหแล้วก็เมื่อก่อสร้างโอกาส 50% แปน 50% เพิ่ม 15 แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันมีล็อกเมืองคูณโอ้โหแปนเทียนนี่โคตรโหด โอ้แปนล็อกเมืองคูณแล้วก็โลซูเปอร์โอ้โหไอจี้นี่ก็โหด โอ้โหเกมโอ้โหกินยับยับเลยนะเกมโอ้สายฟรีอย่างกูไปอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ต้องเติมด้วยครับต้องเติมด้วยต้องเติมจี้ลิงก์ด้วยเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรวะ 1% 1 เพชร คืออะไร อ๋อส่วนลด อ๋อถ้าจะเติมคอร์สเหรอ โอ้ยอุ้ยอยากได้คอร์สอยู่นะอุ้ยอยากทำ ID หลักอ่ะ อุ้ยตัวมันน่าเล่นมากครับ อยากทำ ID หลักแต่เพชรไม่พอไม่น่าจะพอปิด ไอจี้นี้อีก300ขายอะไรบ้างเนี่ย ขายจี้300เอ้ยแต่คอร์สไม่เท่าไหร่เนาะมันไม่แพงเท่าไหร่มั้ง มันก็ราคานี้นี่หว่าคอร์สมันไม่แพงอะไรล่ะ แต่นี้ได้ตำนานบวกคอร์สเลยเหรอหุ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยเพิ่มอีกแค่100 กว่าบาทได้ครบเซตเลย ไม่ถือว่าแพงนะเนี่ย ไม่ถือว่าแพงไม่ถือว่าแพง ได้ครบเซตแบบนี้เลยไม่ถือว่าแพงครับ ตอนผมเติมฮิลด้าก็ราคานี้แหละแต่ว่าฮิลด้าผมได้แค่คอร์สแค่นี้แหละแต่นี่มันได้อัญมณี2อันนี้ด้วย ก็อย่างว่าตัว skill มันค่อนข้างน้อยนะครับแต่มันจะไปโหดตรงจี้ไอเนี่ยกับคอร์สมัน นะครับโหดใส่ครบเซตถึงจะโหดถ้าแค่ตัวผมว่าไปไม่รอดหรอกครับ โหเว้นอะไรวะเนี่ย เว้นแดกตังค์นะครับโอ้โห โอ้โหสายฟรีกูเศร้าเลยว่ะ โอ้โหเลยหลัง AD หลักค่อยทำได้ไหมอ่ะอยากได้อยู่ อันนี้ไม่มีอะไรขายแล้วใช่ไหมเอาเฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นเหมือนขายลูกเต๋าแวบๆใช่ไหม อยู่ไหนวะ เมื่อกี้กูเห็นมันขายลูกเต๋าแวบๆอ๋อยังขายอยู่เหรอไม่ซื้อหรอก ส่วนลดคอร์สมันจะไปลดส่วนไหนของไอ้นี่วะ ลองซื้อดูไหม มันจะไปลดส่วนไหนอะ สมมุติได้ 25% อย่างนี้ใช่ปะ 25% ผมอยากรู้ว่ามันจะมาลดคอร์สอันนี้อย่างเดียวหรือว่าลดแพ็คนี้ถ้าลดแพ็คนี้น่าซื้ออยู่แต่ก็อีกเพชรเดียวเองไม่ใช่เหรอวะลองดูดิ ได้อะไรวะ ลองดูมั่วๆดู นะครับมั่วๆดูได้อะไรวะ 50% 50% แล้วยังไงต่อ คอร์ส แล้วไงแล้วไปซื้อในร้านค้าได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ ไหนวะ มันใช้ไงวะ มันใช้ไงอันนี้ผมไม่รู้จริงๆใช้ไงวะซื้อมาแล้วนะเมื่อกี้น่ะ แป๊บนึงขอดูก่อนคืออะไรวะ A A บวก แพ็คเฮียอะไรนะโอ้ยขอโทษที่หยาบคายครับ <laughs> โอ้เกมโอ้ตัวเติมอ่ะโอ้ตัวสายเปย์อ่ะ โอ้โหอะไรวะปิดอีโวมาไม่ได้เรื่องเลยนะครับตัวมันไม่ค่อย โหดเท่าไหร่ ลองดูส่วนลด ร้านค้าลึกลับสิ อ๋อมันลดในร้านค้าลึกลับอันนี้อะไรนะ พันเพชร บวกอะไรนะ บวกแพ็คตัวละครสุดฮิตโอ้โห มึงเอาเกลือมาขายอีกแล้ว เกมร้านค้าลึกลับอยู่ไหนอะ โอ้ยช่างแม่มาแล้วกันเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย แพ็คมีพิกอัพ กับแพ็คธรรมดา แพ็คธรรมดานี้ไม่มีแถมมาแบบ200น่ะมีแถมไหม มีแถมปะวะ เฮ้ยทำไมเว้นนี้มันดูงงๆวะกูเนี่ยกูดูงงๆมากเลยนะตอนเนี้ย เฮ้ยทำดีไหมท่านผู้ชมทำแบบจัดเต็มเลยดีไหมมันแค่เท่าไหร่เองนะแต่มันไม่ใช่ ID หลักก็ดี ไม่อยากเติมนะครับถ้าไม่ใช่ ID หลักไม่อยากเติมหรือเราเปลี่ยนไปทำ ID หลักดี อยากได้อยู่ตัวมัน โอ้โหทำไมกูต้องมาจดจ่อกับ โมเดลการ์ดด้วยวะ อ่ะ รอรีหลังก็ไม่เสียหายวะมา ไม่เสียตังค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามา พิจารณาดูก่อนตัวมันก็ผมชอบสายโอลิมปิกอยู่แล้วไง และ rune กันดูดกันไม่ได้ด้วยนะเพราะมันเป็นความสามารถของคอร์สนะครับ rune กันดูดไม่สามารถยกเลิกโอลิมปิกของลิลลี่ลองกาได้ ถ้ากูไม่มั่วนะ แต่ว่ามันมีแบบ pick up กับแบบธรรมดาดูก่อนว่าแบบไหนดีกว่ากันนะครับ แบบนี้มันจะได้วัตถุดิบ S ใช่ไหม หากี่อันหาอย่างละ5โอ้โห หาอย่างละ5อันนี้หาอย่างละ8หูตำนานหูไอ้คอร์สหาอย่างละ10หูใช้ S หมดเลยและการที่จะได้ S ต้องมาสุ่มหาในนี้โอ้โหเว้นโอ้โหโคตรยากและอันนี้อะไร อันนี้ pick up เก็บ A 5 อันได้ A บวกใบหนึ่งและเก็บ A บวก5อันได้ A หนึ่งแล้วก็เก็บอันนี้5อันได้ EVO เก็บ8อันได้ตำนานเก็บ10อันได้คอร์ส พบกันที่ร้านค้านะ แบบ pick up มันอันละ1,200ใช่ไหมที่เราดูมาเมื่อกี้ คำถามก็คือเราควรเปิดอันไหนดีครับ200อันเนี้ยเก็บ S อันเนี้ยชัวร์กว่าแต่แพงชิบหายเลยเฮ้ยแต่ก็ไม่แพงดีกว่า5ใบใช่ไหมเออมันได้5ใบนี่หว่าก็เท่ากับว่าเนี่ยได้ต่ำๆเลยได้ A บวกใบหนึ่งแล้ว ไอ้แพ็คเนี่ยเดี๋ยวเรามาคำนวณดีกว่าต่ำๆได้ A บวกอันหนึ่งแล้ว1,200มาถ้าผมแบบ ถ้าพอใน ID หลักผมจะไปปิดใน ID หลักแล้วผมชอบอยู่แต่จะเติมแบบจัดเต็มเลย <laughs> กูอีกแล้วหมดตั้งแต่ฮิวได้ยังไม่หลาไม่จำแล้ว ก็เท่าไหร่เนี่ย1,000ได้ A บวกอันหนึ่งใช่ไหมก็เอา1,200คูณ5ไปก็จะได้ S อันหนึ่งอันนี้ขั้นต่ำนะหาขั้นต่ำก่อน1,200คูณ5ก็ประมาณ หมื่นเอ้ยหมื่นไม่ใช่ 6,000เดใช่ป่ะ 1,200แป๊บหนึ่งกดเครื่องคิดเลขอยู่นะครับ1,200คลิปนี้ยาวหน่อย คูณ5 6,000 6,000ได้ S ใบหนึ่ง และการที่เราจะเก็บ S 5ใบนี่ก็ต้องเอา 6,000คูณ5เดี๋ยวลบก่อน 6,000คูณ5 30,000เพชร อันนี้ต่ำๆ แต่ผมว่ามันน่าจะอยู่ที่ 20,000 ทำดีปะ ทำไอดีหลักดีปะ คิดว่าไงอ่ะ อ่านดูจาก skill ก็พอไปวัดไปวาอยู่นะ มีสาบแถวอะมันมีสาบแถวมันเลยโหด ทำดีไหมท่านผู้ชม เปลืองตังค์อะเดี๋ยว โอ้แต่ตัวมันก็น่าเล่นนะ เดี๋ยวดูก่อนว่า โอ้โห30,000เหรอ ฝากกดไลค์ <laughs> ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยไปย้าย ID แป๊บหนึ่งนะครับมาด้วยความที่มันเป็น ID หลักของผมนะครับเดี๋ยวกูรับเพชรหมดหรือยังวะ ผมตัดสินใจว่าด้วยโมเดลการ์ดของมันที่มันสวยขนาดเนี้ยผมเลยอยากทำใน ID หลักนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาประเดิมกันเลยดีกว่านะ อันนี้คือได้รับได้เลยใช่ไหมเนี่ย มาพูดมากแล้วมันเสียเวลาเยอะนะครับ เราจะเปิดแบบ Pick Up แล้วกัน มีแพ็คแถมอะไรไหม ผมอยากการันตี 30,000 นะครับ ผมวางแผนไว้ว่าผมน่าจะปิดได้ใน ID หลักเพชรขนาดนี้นะครับแล้วก็ถ้าไม่ได้ผมก็จะมาเติมแพ็คพวกนี้ อันนี้อยากได้จริงๆอันนี้อยากได้จริงจริงจังด้วยแล้วผมก็จะมาเติมแบบ อันนี้ เติมแบบอันนี้แล้วก็จะเติมแบบอันนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกูหมดอีกแล้วนะครับไปไม่ต้องรอช้ากดเลยนะครับเราอธิบายไป ID เมื่อกี้ครบหมดแล้วไปลองก่อน 1,200 ได้อะไรบ้างวะ โอ้โหไม่ A บวกไม่ออกเลย แค่ A บวกออกเราก็กำไรเลยครับ ไป โอ้โห A บวกไม่ออกเลยแป๊บนึงขอดูอัตรา drop ก่อน เท่าไหร่วะ ไอ้ Pick Up อะ Pick Up อยู่ไหน Pick Up 4% A บวกออกเราก็กำไรเลยนะ อ่ะเปิดต่อเราจะเปิดแบบ 1,200 นี่แหละ โอ้ทีแรกว่าจะไม่ทำนะครับก็ ทีแรกเก็บเพชรไว้ทำ dark แต่ก็อดใจไม่ไหวมาทำอันนี้ นะถึงจะหมดตังก็ หมดไปเถอะ <laughs> การ์ดมันสวย นะครับมาเดี๋ยวเราแบบจัดเต็มเลยดีกว่า summer กูขี้เกียจเล่นละ เฮ้ยโอ้โห A บวกออกแล้วเนี่ยเอ้ย A บวกออกมาอันนึง โอ้มันต้องมีควัน โอ้โหและไม่มีควันโอ้โหกูรู้ตั้งแต่กูเปิดแล้วนะ มา เฮ้ย A บวกออกอีกแล้วโอ้โห S ไม่ออกบ้างเหรอA บวกไม่ออกเลย เดี๋ยวเราขาดเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูนะครับ น่าจะขาดเยอะต้องไปซื้อเอาเพิ่มนะครับเดี๋ยวหาเพชรเพิ่ม ยังไงก็จะปิดอันเนี้ยบอกเลยยังไงก็จะปิดไปเพชรเราหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่า ได้อะไรนะครับ ได้สัก S อย่างเนี่ยได้ละ S หนึ่ง ต้องไปหาเพชรมาเพิ่มแล้วก็ซื้อแพ็คเพิ่มนะครับ ใครที่ อยากดูนะครับยังไงก็ได้ดูอยู่แล้วแหละ <laughs> ยังไงก็ได้ดูอยู่แล้วผมทำให้ดูอยู่แล้วตั้งใจมาทำแล้วตัวนี้นะครับ ถามว่าต้องทำไหมผมว่าไม่ต้องทำหรอกมันเปลืองเพชรเกินไปนะครับ30,000การันตีตัวนี้ไม่ได้โหดเลยนะครับแล้วแถมยังต้องมาซื้อ option เพิ่มอีกมันค่อนข้างที่จะหมดตังค์เยอะผมแนะนำไม่ต้องทำก็ได้ครับไปรอทำเว้นหน้าดีกว่าพวกเดทเดิร์ดอะไรจะมาเนี่ยแล้วก็จี้ที่มันโหดกว่านี้นะครับแต่ผมส่วนตัวผมอยากได้เป็นส่วนตัวเลยก็เลยว่าจะทำให้มันสุดนะครับได้แล้ว3ใบผมขายแค่2ใบนะครับ2ใบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเติม เอานะครับ แป๊บหนึ่ง อันนี้แรกอันนี้ไม่คุ้มนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมเอาแบบ pick up นะครับ มันได้เพชรด้วยเนี่ยเมื่อกี้1,000ใช่ไหมอันนี้ ทำไมไม่ให้ ไอ ของอีเวนต์มาวะมึงให้มาทำไมของพวกนี้นะครับ ไปเกม สำหรับวันนี้ก็ยังไม่ปิดนะแต่เดี๋ยวจะปิดมาให้ดูแน่ๆนะครับเฮ้ยเดี๋ยว มันได้อะไรบ้าง ไม่ได้ pick up เลยเหรอพวกนี้คืออะไรไม่ได้ pick up เลย ไม่ได้ pick up เลย สิ่งที่เราหาคือแพ็ค pick up นะครับ เลือกได้อะไรบ้างโอ้ยพวกนี้มันไม่เกี่ยวกับของเรานะครับ <coughs> โอเคเดี๋ยวสิ่งที่เราจะซื้อเนี่ยจะเป็นอันนี้นะ โอ้โหแพงจังวะ เดี๋ยวก็ต้องไปหาเพชรมาเพิ่มด้วย แล้วผมก็จะซื้อหมดนี่เลยนะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้ ยังไม่ปิดนะครับเดี๋ยวผมไปหาเพชรมาเพิ่มแต่จะปิดมารีวิวให้ได้นะครับ แต่อันนี้ใช้ไงไม่รู้เดี๋ยวขอไปศึกษาก่อนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะได้ดูแน่ๆครับไม่ต้องห่วงมันเป็นการการันตีไอ้การ์ดเนี่ย มันเป็นการการันตีนะครับเนี่ยผมขาด A 2 อัน นะครับก็ได้ A บวกมา1ขาด A บวกเยอะอยู่13 ใบนะครับ ไม่น่ายากไม่เกินมือผมหรอกโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปแค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย